เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมทำการต่อเลยครับ ก็ทำเป็น Dahua ตัวนี้นะครับ ก็จะต่อที่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากเมื่อกี้นี้ ตอนนี้มัน success แล้วนะ ก็คือ ground black นะครับ ตัวนี้เป็นสายคอม นะครับ สายคอมสายสีเทา สายสีเทาตัวนี้นะ เทาดำสายสีคอมนะ แล้วก็ไปที่ตัวสายดำเห็นไหมไปที่ ground ของผม แล้วก็อีกเส้นหนึ่งคือเส้นที่เปิดนะครับ ก็คือ เอ็น ซี เอ็น ซี เฮ้ย เอ็น โอ ครับ เอ็น โอ คือเปิดก็คือเส้นนี้ ไม่ต้องกังวลนะ เพราะตอนนี้มัน detect ในหน้าผมอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมปิดข้างบนดีกว่า detect หน้าผมก็คือเส้นเนี้ย เหลืองดำก็คือเส้นนี้นะ เหลืองดำปุ๊บ อ่า ผมก็เข้าเขียวเขียวตัวนี้วิ่งไปที่ไหน วิ่งไปที่ push ตัวนี้ อ่า เสร็จแล้ว แล้วระบบข้อดีของเส้นหน้านะครับ คือมันอ่านเร็วมากเลย ตอนนี้ล็อกอยู่นะ เดี๋ยวดูนะ เปิดปุ๊บ โชว์หน้า ประตูเปิดแล้วเห็นไหม ไม่เขียว success ละ ประตูก็เปิดไหมเดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวนี้นะ โชว์หน้า โชว์ครึ่งหน้าพอ เอ้ย โชว์ปิดหน้า ปิดหน้าอ่านนะ ปิดหน้าอ่านด้วยเห็นไหมเนี่ย ปิดหน้า เดี๋ยวผมปิดแมสครึ่งหนึ่ง ปิดแมสอ่านไหมเดี๋ยวลองดูนะ นี่นี่นี่นะ นี่นะ นี่นะ ปิดแมส ปิดแมส ปิดแบบนี้ไม่อ่านเนาะ ไม่อ่านเนาะ strong เห็นไหม strong ไม่อ่านเนาะ แต่ถ้าเอามือปิดหน้านะอ่าน มือปิดหน้า อ่านเห็นไหมมือปิดหน้าอ่าน ปิดแมสอ่าน ปิดแมสอ่านนะ แบบนี้อ่านเห็นไหมปิดแมสอ่าน เออเห็นไหมตัวนี้เปิดเห็นไหมสีเหลืองเปิดปิดอยู่ ปิดแมสอ่านนะตัวนี้ เออ นี่ เอาออก เอาออกแมสออกก็อ่านชัดเจนนะ ปิดแมส อ่าน เห็นไหมเออเห็นไหม เนี่ยแมสแมสแมสปิดแมสออกอ่านไหมอ่านเห็นไหม success attendance attendance system คือบันทึก รับเข้าออกนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่คือผมปิดแมสกล้องก่อน หายกล้องมันก่อนนะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ต่อถ้าเป็น Dahua ก็คือ สายคอมก็คือสี น้ำตาลต่อเข้ากับ ground แล้วก็เหลืองดำต่อเข้าเขียวก็คือไป push ปุ่มเปิดประตูก็สามารถใช้งานได้แล้ว แล้วที่สำคัญคือตัวนี้ ไม่สามารถใช้ของ Dahua ของ His Import เข้ามาได้นะครับ เพราะฉะนั้น confirm เรียบร้อยแล้วคือใช้ไม่ได้ ปิดน็อต อ่านโอ้ strong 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 อ่านนะ success เห็นไหมโอ้ปิดแมสอ่านได้ด้วยไม่ปิดแมสอ่านได้อ่านได้ด้วยเห็นไหมเอออ่ะ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ